มพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุวาทีภาวะทวันตรายโยสุขีติอายุโกภาวะ
ผู้ใช้ TikTok รายนี้เขาลงคลิปนะครับอยากจะให้ชาวเน็ตชาวโซเชียลเนี่ยช่วยกันดูหน่อยสิครับคุณผู้ชมครับว่าพระที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เป็นพระไทยแน่ใช่ไหมเพราะสำเนียงการสวดเนี่ยเขาบอกว่ามันแปลกๆนะหลวงพ่อดูสวดมนต์แปลกๆนะไม่ค่อยจะชัดหรือเปล่าสำเนียงสำเนียงอะไรเนี่ยนะครับซึ่ง เจ้าของคลิปเนี่ยเขามีการใส่บาตรช่วงเช้าครับแล้วก็เขียนคลิปเอ่อข้อความไว้ในคลิปนะครับระบุบอกว่าพระปลอมไหมสำเนียงสวดแปลกๆเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เออหาดวอนภานะครับจังหวัดชลบุรีซึ่งแน่นอนว่าตรงนั้นเนี่ยก็คือหาดบางแสนนั่นแหละหรือละแวกนั้นก็ใส่บาตรตรงนั้น ปรากฏว่า มีการตั้งคำถามเกิดขึ้นว่าพระที่มาบิณฑบาตเนี่ยนะครับเป็นพระปลอมไหมเพราะว่าสำเนียงเนี่ยแปลกๆหลายคนแซวบอกว่าแน่นอนก๊อปพระไทยเกรด เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมครับ ที่น่าตกใจคือมีคนที่อยู่ละแวกนั้นเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหาดวอนเนี่ยพระปลอมเยอะมากนะบ้านเขาเนี่ยอยู่บางแสนเคยเห็นวัยรุ่นเนี่ยไล่ตบพระปลอมด้วยวิ่งหนีเร็วมากซะดินี่ครับหลายคนบอกว่าสวดลุ้นว่าจะสวดจบไหมลุ้นมากนะครับก็คือน่าจะไม่ใช่พระครับลงไปฟังครับ
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาศสันตุวาทีภาวะทวันตรายโยสุขีติอายุโกภาวะอภิวาทนาไสลินสนิจังบุทธาปจายโนจัตตาโลวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง โชคดีคนโยมขอให้โยมมีแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีลาภมีเงินมีทองคนโยมนะสาธุจ้าโชคดีเจริญพรไปเองคนสาธุจ้า โยมมาจากไหน
กรุงเทพครับ
โอ้มาไกลกลับมากลับวัน
ใช่ แต่พระสดอยู่หรือเปล่า ว่าสวดแล้วแปลกๆนะ
นี่ครับหลายคนแซวบอกโอ้โหแล้วขยันให้พรด้วยนะครับผู้ชมครับสำเนียงก็น่าจะชัดเจนแหละหลายคนก็บอกว่าน่าจะเป็นพระทางพม่าหรือเปล่าหรือทางกัมพูชาหรือไม่แต่ก็แน่นอนว่าไม่น่าจะใช่พระไทยเพราะว่าดูจากสำเนียงการสวดอะไรต่างๆเนี่ยก็แปลกๆนะครับเหมือนพยายามจะสวดบทของเออของพระไทยเนี่ยแหละแต่ว่าสำเนียงมันไม่ได้นะครับจึงทำให้จับโป๊ะได้ว่าคุณไม่ใช่พระไทยครับ